แวว ดึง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 แววแววดึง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 แววแววดึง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 แววแววดึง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  ตัวทันก็คือมาส่งเสียงหลังห้องมาปูฤาษีแต่ก่อนเราไม่ขายโรตีขายก็ดีแล้วขายดีไปเก้า
แม่หมอมีมนต์คาถากสิมาหาอยู่มาเป่าๆเรียนสิบเรียนหาว่าเอาไว้สิบไปเศร้าถึงมาดูถูกกา
เสียบแล้วแววดึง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 แววแววดึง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 แววแววดึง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 แววแววดึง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 แบงลอยแบงพารามีไม้
เอาไม้ยาตรงเตียง
ไอแพนไอโซลามีไม้
หามาเลยยาตรงเตียงรถยนต์บ้านอยู่คอนโดเอาถนนเอานาให้เกลี้ยงส่วนผู้ชายกล้ามโตเอามาละหนึ่งเสียง ยับเข้ามายับเข้ามา มาเด้อ ร่างทรงพ่อปู่ฤาษีมณีโคตร มามามา
มาเด้อพี่น้อง ท่านมหายาสมเกียงร่างทรงประปูฤาษีมณีโคตรจะมาตบเป่า เอาเงินมานำตามจิตศรัทธา เหรียญบาทเหรียญหาบ่เอา ไปสิบไปเศร้าถือมาดูถูก
ตุ้มขี่ทูขี่แง่นี่หนีเหรอจะมาหาบทบังกันที่นี่ค่ะ อีห่านี่มึงอย่าไปนั่งไก่ทั่ว มึงหนามันมีสง่าราศีมึงมึงดู มึงดีกูไม่พระหู มีเงินพอบาทบะบุ กูเหม็นสาวคนจน มันเศร้าหาอย่างแล้วน่ะ
มันเศร้าหาเงินสักที
หน่าจะสีมันมาสิมีเงิน
มันมันเก่ามูลมาสิอันเรื่องมูลมาแล้วผิดยังหาขวดหาเขาจะดีเด้อ
เสือโลงไม่สิบแปดยาสมเกียงรางส้มของคุณฤาษีมณีโคตร
เอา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  ไม่ยังล่ะ สมุนมาลงทิศทีตาทีเตี้ยนทีทูดพุทธังหนีเหรอ ชีเรีย
เอาดีๆเด้อพอนางเบิ้งอยู่บ่ ยังมันเศร้าหาเงินคนน่ะ
ว้าว มันยังระบาดเนี่ย ต้องมาแล้วหัน มันเป็นมันบ้าตะปูไม่ใช่กันดิ
เอาพระจันทร์ทองใส
ไม่คู่แหวนค
เอาพระจันทร์
ท้องใสแม่คู่แหวนคำ
เดินค่ะเดินขาคู่ขาข้ายนั่นใสมาหลายบ่ ฉันใส่มาหลายดักพอปูฤาษีมณีโคตรเล่าพระองค์เด้
กูนี่ ร่างทรงพ่อปู่ฤาษีมณีโคตร ลูกศิษย์กูนี่ อีเลียม อีแล้วแก่แก่ อีแว่ อีหุ่น มูกูมาจากเผ่ากุลา กูนี่มีอาคมแก่กากูเฮียนมาจากพ่อ พ่อเฮียนมาจากปู ปูเฮียนมาจากปูของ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 ปู
อันเราปูของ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 ปูนี่เฮียนไม่ได้ใส่เจ้าค่ะ
เฮียนมาจากตีนกูนี่ พ่อกูนี่ มีอาคมแก่กา ปีนขึ้นไปเทิงหน้าผา ตกลงมากระแทกลานหิน
แล้วไม่ตายใช่ไหมคะ
เป็นพ่อมึงพ่อมึงจะเหลือไหมล่ะ พ่อกูตายแล้ว ลุงกับอ่าวกูสืบทอดคาถาอาคมเป็นหมอผีนายพันมาส่วนกูไปเดินดงเดินป่ากับไทยพี่น้องเพิ่นคือเสือสิงนี่สิงกินสิงกินสิงกินแต่กูบ่เป็นหยัง
แสดงว่าคาถาของงานแก้กาเป็นว่าค่าเนี่ย
กูไม่ได้ไป กูตื่นบ่ทัน เจ้าม่วงลอยเอส จับพญาเสือโคร่งได้ มาเซิร์กูไปป่าพญาเสือโคร่ง เสือโคร่งนอนยงจ้ะ กูย่างไปไกลๆมัน มันเห็นยังกูบ่ได้กัดกูว่าเขา
แสดงว่าหนังเหนียวแม่บอกคะ
มันอยู่ในกรง ไฟไหม้เฮียนกู ผัวกูตายเมียน้อยผัวกูตายกูไม่เป็นหยังอ่ะ
อยู่ยงคงกระพัน
กูเป็นผู้เผา กูเป็นคนใจบุญ พ่อขอท่านนี่กูให้ห้าร้อย พ่อพี่บ้ากูให้หวดพันหนึ่ง
เอื้อเฟื้อโต๊ะเพื่อนร่วมโลก
อันขอท่านกับพี่บ้าก็เป็นผัวเก่ากูแม่ โอ๊ยหานี่มึงอยากตีกู โอ๊ย
นั่งก่อนฉันนะ
โอ๊ย
พอปูฤาษี สีไพ่ลูกสาวขาหน่อยมีขวัญผีปูผียาสิงสู่อยู่แมนบอ
มันบ่แม่นผีปูผียาดอก มันเป็นขวัญของผีตนอื่นมาสิงสู่อยู่ในกาย แต่กูยังบ่หูว่าเป็นผีบ้านใด กูสิฟ้อนรักษาบ่ให้มันหายแห้งไปกว่านี้ เบิ่งแย่งมันดีๆอย่าให้มันไปสร้างความวุ่นวาย อีเพ มึงเป็นหยังจะมากวนมาสิงอยู่ในร่างกูเลย แนมหนา มึงมาแนมหนากูหยัง
อาคารมา เออคารมา
โอ้ยเอาขันน้ำมันมา
โอ๊ยแต่เราดีๆนะ
เออไอ้แค่นั้นแม่ไอ้แค่นั้นแม่ไอ้ฟังรู้เรื่อง น้ำมนต์นี่เป็นน้ำมนต์ปลุกเสกจากเทวดาศักดิ์สิทธิ์
กูบอกกิน
บ่เป็นหยัง น้ำมนต์นี่กูจะกินเอง แต่มึงน่ะ หากินเยี่ยวกู เอาน้ำมนต์มาสินะ ไอ้ ผี หากินเยี่ยวกู หากินเยี่ยวกู อีผี
ไปจ้า ไปจ้า
เอาใครอยากเต้นเต้นเลยลูกใครอยากเต้นยืนขึ้นมาเต้นกับเขาเลย ใครอยากเต้นยืนเลยอยู่ที่ความตัวเอง
ว่าไว้ไม่เคยเคยเคยว่าเธอลืมก่อนกันว่าเธอจะลืมไอ้เท่งใจไอ้เท่งคอไปจุกสบายเก็บจนไม้ไม้คุณพ่อไปจุกลุกได้ดีลุกเศรษฐีก็มาประนอมตู้หลอกแล้วมาดังดังเนาะดังวันที่มาชี้คอให้จะพ่อฮักคอไอ้เท่งฮักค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 อฮักคอไอ้เท่ง อ้าว รู้รู้ คนที่ต้องมีรู้ คนยังลุงหลอกตาหน้าบ้านฉันก็เรียกไอ้เท่ง ตัวนั้นเคยตายน้องเน่งมาประตูปืนบางเจงเป็นแป้ง
ตบมือ